สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดในรอบค่ำประจำวันนี้นะครับมีสาระอะไรน่าฟังกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานนะบอกว่านิวคาสเซิลสนใจที่จะดึงตัวดาบิด ดีเคอามาแทนที่นิกโป๊ปเนื่องจากว่านิกโป๊ปมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ในเกมล่าสุดนะครับซึ่งอาการบาดเจ็บของนิกโป๊ปนะครับก็ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงนะครับเพราะว่าทีมแพทย์ของนิวคาสเซิลเนี่ยได้บทสรุปแล้วว่าทางนิกโป๊ปนะครับต้องพักยาวจนถึง4เดือนนะครับถึงจะกลับมาลงสนามได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่าดาบิด ดีเคอาเนี่ยตอบตกลงที่จะย้ายมาเล่นให้กับนิวคาสเซิลนะครับทางเจ้าตัวอย่างดาบิด ดีเคอานะครับก็อาจจะต้องยอมลดค่าเหนื่อยลงมาเยอะๆเลยนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยดาบิด ดีเคอานะครับเคยรับค่าเหนื่อยกับแมนยูอยู่ที่ 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์แต่ถ้าเกิดว่าเขาตอบตกลงที่จะเล่นให้กับนิวคาสเซิลเนี่ยเขาอาจจะได้รับค่าเหนื่อยแค่ 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับสำหรับดาบิด ดีเคอานะครับในตอนนี้เจ้าตัวนั้นก็ยังไม่ได้เล่นให้กับสโมสรใดนะครับและก็ยังไร้สังกัดอยู่ถึงแม้ว่าจะมีหลายสโมสรมาให้ความสนใจดาบิด ดีเคอาแต่ทว่าทางดาบิด ดีเคอานะครับก็ค่อนข้างจะปฏิเสธสโมสรที่ยื่นข้อเสนอมาหาเขาเกือบจะทั้งหมดนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีข่าวกระแสวงในเกี่ยวกับดาบิด ดีเคอานะครับที่ออกมาเปิดเผยประมาณว่าถ้าเกิดว่าโอนาน่าไปเล่นให้กับทีมชาติแคเมรูนในเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยแมนยูอาจจะมีแผนดึงดาบิด ดีเคอากลับมาเฝ้าเสาแทนอังเดโอนาน่าในระยะสั้นก็ได้นะครับและอีกกระแสหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้บอกประมาณว่าถ้าเกิดว่าเซอร์จิมแรดคลิฟซื้อหุ้นสโมสรแมนยูสำเร็จเนี่ย ก็อาจจะมีโอกาสนะครับที่ทางด้านเซอร์จิมแรดคลิฟจะดึงดาบิด ดีเคอากลับมาที่แมนยูก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นแค่ข่าวกระแสวงในเท่านั้นนะครับทุกคนนะครับมันเป็นข่าวของ tier 4 tier 5ตรงนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนฟังหูไว้หูนะครับแต่ที่แน่ๆในตอนนี้เนี่ย ทางนิวคาสเซิลสนใจที่จะดึงตัวดาบิด ดีเคอามาร่วมทีมนะครับซึ่งอันนี้ก็รายงานจากเดลี่เมลนะครับที่ออกมารายงานนะฮะแจ้งมาเพื่อทราบนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่ามาคา rashford ไม่เสียใจกับการเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่แมนยูเพราะว่าทาง rashford เนี่ยเชื่อใจสโมสรและเชื่อใจแผนการทำทีมของ eriktenhak นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับทางมาคา rashford นั้นก็เพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูไปยาวถึง5ปีกันเลยทีเดียวนะครับแน่นอนว่าค่าเหนื่อยที่ rashford ได้รับนั้นก็ค่อนข้างจะเยอะแต่ทว่ากระแสข่าวของ rashford ก็ไม่สู้ดีนักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในตอนนี้ก็มีคลิปไวรัลที่เจ้าตัวนั้นไปเดินจ็อกกิ้งในสนามในนัดที่พบกับนิวคาสเซิลนะฮะไม่ไปไล่บอลช่วยเพื่อนในเกมรับนะครับและนอกจากนี้แล้วนะครับทางมาคา rashford เนี่ยก็ยังได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากเหล่ากูรูทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นพอล สโคอลันเชียเลอร์ลอยคีนนะครับที่ได้ออกมาตำหนิติเตียนถึงสไตล์การเล่นของ rashford ในนัดล่าสุดของเจ้าตัวอีกด้วยนะครับก็ประมาณว่าเป็นนักเตะที่ขี้เกียจไม่สร้างอะไรให้กับทีมเลยเป็นนักเตะที่ขยะแขยงอะไรก็ว่ากันไปนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีรายงานจาก AS Sport นะครับที่ออกมารายงานว่า สโมสรปารีสแปงแชงแมงกลับมาให้ความสนใจในตัวมาคัส rashford อีกครั้งหลังจากที่มีแนวโน้มว่าเคลิม เอ็มบัปเป้จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรปารีสแปงแชงแมงในซัมเมอร์นี้นะครับก็ทาง rashford กับทางปารีสเนี่ยเขาเคยมีข่าวเชื่อมโยงกันมานานแล้วนะใน 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับแต่ทว่าทางแมนยูก็ไม่ยอมขาย rashford ออกไปนะครับและก็มีหนำซ้ำเนี่ยก็ยังมอบสัญญาฉบับใหม่ให้ rashford อีกทางนี้นะครับการมอบสัญญาฉบับใหม่เนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีก็คือว่าถ้าเกิดว่าขาย rashford ไปก็อาจจะขายได้ในราคาแพงก็ได้เพราะอาจจะมีการฉีกสัญญาอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดว่าไม่ต่อสัญญานะครับแล้วก็รีบขายเนี่ยก็ดีเหมือนกันเพราะว่าในตอนนี้กระแสของ rashford นั้นก็ค่อนข้างจะเป็นกระแสเชิงลบนะครับไม่ว่าจะเป็นจากกูรูจากแฟนบอลนะครับที่มาถาโถม rashford ในตอนนี้ผมมีความเชื่อว่า rashford เนี่ยได้รับความกดดันมหาศาลนะครับที่มีกระแสแบบนี้ออกมานะครับก็ขอให้เจ้าตัวนั้นรีบผ่านพ้นกระแสวิกฤตนี้ไปเร็วๆนะครับ rashford นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟลอเรียน โพลเทนเบิร์กนะครับผู้สื่อข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมันนะครับที่ออกมารายงานว่าชองแคร์โตดิโบเป็นเป้าหมายหลักของแมนยูในเดือนมกราคมนี้ส่วนทางอันโตนิโอซิวาก็จะเป็นเป้าหมายหลักของแมนยูเช่นกันซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนหรือซัมเมอร์ปี 2024 นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรฟลาเมงโกจากบราซิลสนใจที่จะแลกตัวกาเบรียลบาโบซ่ากับแอนโทนีแต่ทว่าสิ่งนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เพราะว่าทางแอนโทนียังเป็นบุคคลสำคัญซึ่งกล่าวกันว่าทางแอนโทนียังอยู่ในแผนทำทีมของ eriktenhak ถ้าเกิดว่าเขายังเป็นผู้จัดการทีมแมนยูต่อไปในอนาคตนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของเดอะเทเลกราฟนะครับที่ออกมารายงานว่าการมาของเซอร์จิม แรตคลิฟน่าจะนำมาซึ่งความหวังในการแก้ปัญหาเชิงระบบที่แมนยูและอาจจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและการทบทวนจุดยืนของเทนฮากโดยทางสโมสรจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาพื้นฐานและอาจจะนำไปสู่การหาผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ทำงานสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของเซอร์จิม แรตคลิฟเพื่อความสำเร็จในระยะยาวนะครับก็ต้องขอบอกกันนะครับว่าในตอนนี้ทาง eriktenhak ก็ค่อนข้างจะโดนกระแสลบจากเหล่ากูรูจากเหล่าแฟนบอลทั้งหลายนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับก็ลองมาเช็คสถิติเทนฮากในเกมเยือนที่เจอกับทีมท็อป 9 ในพรีเมียร์ลีก 11 เกมหลังสุดนะครับ 1. แพ้เบรนท์ฟอร์ดไป 4-0 2. แพ้แมนซิตี้ไปด้วย 3-6 3. แพ้แอสตันวิลล่าไปด้วย 1-3 4. แพ้อาร์เซนอล 2-3 5. แพ้ลิเวอร์พูล 0-7 6. แพ้นิวคาสเซิล 2 7 เสมอสเปอร์ 2-2 8 แพ้ไบรตัน 1-0 9 แพ้สเปอร์ 2-0 10 แพ้อาร์เซนอล 1-3 11 แพ้นิวคาสเซิล 1-0 นะครับก็คือเกมล่าสุดเลยนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับ 11 เกมหลังสุดนะฮะที่ทางเทนฮากพาแมนยูไปเจอทีมท็อป 9 ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็บอกได้เลยว่าแพ้เกือบจะหมดนะครับมีแค่เสมอกับสเปอร์แค่ 2-2 เท่านั้นนะครับ ก็คิดเห็นอย่างไรนะครับสำหรับเทนฮากในตอนนี้เวลานี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แต่ที่แน่ๆนะครับในอนาคตข้างหน้าที่จะถึงนี้นะครับมันจะมีศึกแดงเดือดซึ่งว่ากันว่าศึกแดงเดือดตรงนี้แหละครับจะเป็นศึกที่จะตัดสินชี้ชะตาเทนฮากว่าจะอยู่กับแมนยูต่อหรือจะยอมถอยออกไปนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟิลสปอร์ตนะครับที่ออกมารายงานว่าโอลิมปิกมาร์เซยกำลังสำรวจความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับราฟาเอลวารานในเดือนมกราคมนี้โดยแหล่งข่าวเบื้องต้นได้ระบุเพิ่มเติมว่าทางมาร์เซยเนี่ยอาจจะได้เซ็นสัญญากับวารานแค่การยืมตัวเท่านั้นไม่น่าจะเป็นการเซ็นสัญญาแบบถาวรเนื่องจากว่าค่าเหนื่อยที่วารานได้รับกับแมนยูค่อนข้างจะสูงสิ่งนี้ทำให้สโมสรมาร์เซยต้องคิดหนักเพราะว่าสถานการณ์การเงินของมาร์เซยในตอนนี้นะครับค่อนข้างจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับและก็มีงบประมาณจำนวนที่จำกัดในการเซ็นสัญญากับนักเตะเข้ามานะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Sky Sport นะครับที่ออกมารายงานว่าในตอนนี้เจดอน sancho ต้องการรอดูก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้นภายใต้การบริหารใหม่ของเซอร์จิมซึ่งอาจจะนำไปสู่การตัดสินใจว่าจะย้ายออกหรือไม่ย้ายออกนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับในตอนนี้สโมสรยูเวนตุสสนใจที่จะยืมตัว sancho แบบจริงจังนะครับและนอกจากนี้นะครับก็ยังมีรายงานจากเดอะซันนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องการขายเจดอน sancho และดอนนี่ฟานเดอเบกให้กับยูเวนตุสในราคาเพียง 26 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับก็ในตอนนี้นะครับมีกระแสข่าวออกมาว่ายูเวนตุสเนี่ยต้องการทั้ง sancho และฟานเดอเบกเพราะว่า sancho กับฟานเดอเบกเนี่ยเป็น2นักเตะที่ไม่ได้มีส่วนทำทีมกับ eriktenhak ในซีซั่นนี้เลยนะครับเขาก็เลยอยากจะเหมาทั้ง2คนไปอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าทาง sancho กับทางดอนนี่เนี่ยจะได้ย้ายออกจากแมนยูไปสโมสรยูเว่เหมือนกันหรือเปล่านะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของ Daily Express นะครับที่ออกมารายงานว่าหากเซอร์จิมแรดคลิฟซื้อหุ้นสโมสรแมนยูสำเร็จเนี่ยเซอร์จิมแรดคลิฟนะครับก็มีปรัชญาในการทำทีมของเขานะครับโดยทางเซอร์จิมแรดคลิฟจะพยายามเซ็นสัญญากับนักเตะชาวอังกฤษให้มากที่สุดเพราะเขามองว่านักเตะชาวอังกฤษเนี่ยเป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะคุ้นเคยกับวัฒนธรรมของประเทศอังกฤษมากๆซึ่งไม่ต้องปรับตัวเลยเอามาแล้วก็สร้างทีมได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับโดยในตอนนี้นะครับก็มีนักเตะชาวอังกฤษอยู่5คนนะครับที่ว่ากันว่าทางเซอร์จิมแรดคลิฟนั้นกำลังซุ่มและพิจารณาอยู่นะครับว่าจะเซ็นสัญญามาหรือเปล่า1เลยนะครับก็คือมาร์คเกฮี 2 จาราดโบเว่น 3 อีวานเฟอร์กูสัน 4 จาราดแบนเวส 5 คาวิลฟิลิปนะครับก็เป็นนักเตะทั้ง 5 คนเลยนะครับเป็นสัญชาติอังกฤษเป็นนักเตะอังกฤษหนุ่มไฟแรงนะครับทั้ง 5 คนนี้นะฮะก็ต้องรอดูนะครับว่าการมาของเซอร์จิมและคิมเนี่ยเขาจะตามใจตัวเองหรือว่าจะตามใจผู้จัดการทีมอย่าง eriktenhak หรือว่าจะเข้ามาแล้วปลดเทนฮากเนื่องจากว่าผลงานไม่ดีในตอนนี้นะครับก็มันออกได้หลายหน้านะครับในอนาคตนะต้องมาติดตามกันดูนะครับว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับอย่างว่านะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ